สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆกัลยาณมิตรนะคะ ที่น่ารักในช่อง Kulyada Love Tarot วันนี้ไม่มีอะไรมากค่ะ ก่อนสวดมนต์นะคะ วันนี้ สวดมนต์ร้อยแปดนะคะ แล้วก็มีคนติดต่อมาขอไฟล์สวดมนต์ พี ดี เอฟ ที่หน่อยจัดทำเอาไว้สำหรับใครที่อยากเอาไปปริ้นหรืออยากที่จะเอาไปเปิดใน iPad ในโทรศัพท์ในการอ่านไพ่เอ่ออ่านไพ่ ในการสวดมนต์นะคะ ตามสถานที่ต่างๆก็คือติดต่อมากันบ้างแล้ว ทีนี้ก่อนที่หน่อยจะมาสวดมนต์นะคะ วันที่สอง ร้อยแปด วันที่สองเนาะวันนี้ ก็เดี๋ยวมาเปิดนะคะไพ่ให้ให้กับเพื่อนๆก่อนนะคะอ่ะมาดูกันหน่อยอยากจะถามว่านะคะ ภายในตัวคุณนะคะมีสิ่งใดอยากที่จะบอกจะกล่าวคุณนะคะภายในในที่นี้นะคะก็หมายถึงนะคะองค์ครุครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์บรรพบุรุษปู่ย่าตายายนะคะหรือว่าของรักษาเขาเรียกว่า ตัวตนของเราภายในเนี่ยนะคะต้องการอยากที่จะบอกอะไรกับคุณหรือให้กับเขาเรียกว่าอะไรอะอยากจะบอกให้กับเราเพื่อที่จะให้เราได้รับรู้ในการที่จะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงมีการปรับปรุงหรือมีการให้รู้ให้เห็นนะคะเพื่อที่จะเหมือนกับเป็นการตื่นรู้อะไรบางอย่างนะคะวันนี้มุมก็อาจจะแปลกไปนะคะเห็นแค่มือ <laughs> แค่ข้อลงมานะคะเพราะว่าอยู่ในสภาพที่ ไม่พร้อมออกกล้องจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะตัดเอาเฉพาะแค่ ตรงส่วนนี้อ่ะมาดูกันนะคะมาดูตัวตนของคุณก่อน ตัวตนของคุณนะคะ สิบเหรียญ คุณอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ รักครอบครัวนะคะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะทำงานหนัก นึกถึงนะคะคนรอบข้างเป็นคนที่มีความหนักแน่นเป็นคนที่หาเงินเก่งเป็นคนที่หาเงินมาได้เท่าไหร่ได้มากก็อยากที่จะให้มากนะคะได้น้อยหรือไม่พอยังไงคนคุณก็ทุ่มเทพยายามนะคะเพื่อที่จะให้ได้มาและณเวลานี้หน่อยมีความรู้สึกว่าคุณอยู่ในจุดที่คุณมีความพร้อมทั้งในเรื่องของกำลังทรัพย์นะคะแล้วก็ความสำเร็จนะคะตอนนี้คุณอาจจะอยู่ในจุดที่อยากที่จะเผื่อแผ่อยากที่จะแบ่งปันหรือบางทีคุณอาจจะอยู่ในจุดที่กำลังนะคะได้รับสิ่งที่เรียกว่าเป็นสิ่งดีๆนะคะที่จะเข้ามาจากคนรอบข้างจากกัลยาณมิตรจากสิ่งที่คุณได้ลงทุนเพียรพยายามเอาไว้นะคะสิ่งต่างๆกำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะแล้วมันเหมือนกับประมาณว่าภายในของคุณอยากจะบอกคุณว่าสิ่งที่คุณเพียรพยายามมานะคะ มันกำลังจะ อืม เขาเรียกว่าสนองกลับมาหาคุณนะคะ สนองในที่นี้คืออะไร การที่คุณเคยเป็นคนที่ทุ่มเทพยายามเพื่อคนอื่นๆ การที่คุณมีความคิดมีจิตใจอยากที่จะทำนะคะ อะไรให้กับคนรอบข้างอยู่เสมอ ณ เวลานี้หน่อยมีความรู้สึกว่านอกเหนือจากสิ่งที่เรียกว่าผลตอบแทนในเรื่องของเป็นตัวเงินแล้วนะคะ หน่อยมีความรู้สึกว่าภายในของคุณตอนนี้กำลังมีความสุข กำลังมีความสุขกับสิ่งที่ได้รับกลับคืนมา บางคนอาจจะจ่ายไปร้อยแต่ได้กลับมา สี่สิบห้าสิบ แต่คุณก็พอใจแล้วอะ เพราะคุณมีความรู้สึกว่าแค่ได้เห็นคนรอบข้างมีความสุข แค่ได้เห็นคนรอบข้างคนที่คุณรัก มีรอยยิ้มมีกำลังใจ อะไรอย่างเงี้ย คุณก็มีความสุขแล้ว ถึงแม้ว่าสิ่งที่คุณได้รับกลับมามันจะเทียบไม่ได้เลยกับสิ่งที่คุณให้ไป แต่หน่อยก็มีความรู้สึกว่าคุณกำลังจะมีความสุขกับสิ่งเล็กๆมันดีมากๆเลยนะคะทุกคนกับการที่เราสามารถที่จะมีความสุขกับสิ่งที่เราได้รับเล็กๆน้อยๆนะคะ เขาเรียกว่าความสุขเล็กๆระหว่างระหว่างวันหรือว่าความสุขเล็กๆรอบตัวเรา คนที่สามารถหาความสุขได้แบบง่ายๆ เห็นดอกไม้บาน เห็นต้นไม้ที่เราปลูกกำลังเติบโต เห็นน้องหมาน้องแมวมีความอุดมสมบูรณ์ เห็นพ่อแม่พี่น้องมีความสุขได้ทานอาหารร่วมกัน อย่างเงี้ยนะคะ แค่นี้คุณก็รู้สึกว่ามันเต็มที่แล้วกับสิ่งที่คุณได้รับมานะคะ มันเต็มที่แล้วกับสิ่งที่คุณได้ทุ่มเทพยายามไปนะคะ หน่อยเห็นภาพนี้แล้วหน่อยแล้วมีความรู้สึกว่าภายในของคุณน่ะกำลังเหมือนกับได้รับการตอบแทนแบบเออได้รับการตอบแทนเหมือนมันกำลังจะมีสิ่งที่พรั่งพรูเข้ามาหาคุณแบบแบบเหนือคณานับ บางทีก็เป็นสิ่งที่คุณไม่คาดคิดไม่คาดฝันว่าคุณจะได้มานะคะ แต่จงจำเอาไว้เลยว่าภายในของคุณบอกว่าสิ่งที่คุณได้รับน่ะมันสมควรแล้ว มันถึงเวลาแล้วที่ควรจะได้รับ เพราะคุณทุ่มเทเพียรพยายามเพื่อคนอื่นมามากพอแล้วนะคะ นี่ไพ่ใบแรก ใบแรกก็ <laughs> นะคะ ทุกคนภายในนะคะ จิตวิญญาณอ่ะหล่นลงมาหน่อยก็เอาเลยนะคะ จิตวิญญาณภายในของคุณอยากจะบอกอะไร โอ้โห ทุกคนคะจิตวิญญาณภายในของรักษาครุครูบาอาจารย์ของคุณนะคะ อยากจะบอกคุณว่าคุณน่ะมีความสุขแล้วนะนะคะ คุณได้เติมเต็มตัวเองแล้ว มันทุกคนคะ แค่สองใบนี้ก็ถือว่าขั้นสุดแล้วนะคะทุกคน คุณดูคนนี้สินะคะ The Empress นะคะ ถ้าจะเป็นรองก็เป็นรองแค่ The Emperor The Emperor ก็คือจักรพรรดิ The Empress The Empress นี่คือจักรพรรดินี คนที่มีความสุขกับสิ่งแวดล้อมรอบข้าง คนที่ไม่ได้แคร์ไม่ได้สนว่าใครจะคิดอย่างไรนะคะ หน่อยต้องบอกก่อนว่าอันเนี้ยคุณคือคนที่แคร์คนที่คุณรัก คนในครอบครัวกัลยาณมิตร อยากให้คนที่คุณรัก อยากให้คนที่รักคุณเขามีความสุขนะคะ แต่คนเนี้ยนะคะ คือคนที่กว่าจะผ่านเรื่องราวอะไรมาได้เนี่ย บอกไว้เลยว่าเคยแคร์สังคม เคยแคร์สายตา เคยแคร์เขาเรียกว่าค่านิยมต่างๆมากมาย แต่สุดท้ายแล้วณเวลาเนี้ยนะคะ ภายในของคุณอยากจะบอกคุณว่ามันถึงเวลาแล้วที่คุณควรที่จะหันมารักตัวเอง หันมาใส่ใจตัวเอง ความคิดของของตัวเอง ความรู้สึกของตัวเอง เพราะอะไรคะ เพราะว่าคุณได้เรียนรู้แล้วว่าการที่เราคัดเฉพาะคนที่สมควรและคู่ควรที่จะได้รับสิ่งดีๆจากเราอ่ะ มันทำให้เรามี เขาเรียกว่ามีความสุขเหลือล้น มีพลังงาน มีมี energy นะคะ เหลือมากพอนะคะ ที่จะให้ พอเหลือจากการให้เราก็ให้ตัวเองค่ะ จริงๆแล้วหน่อยอยากอยากจะบอกทุกคนเสมอว่าพอเราได้รับสิ่งดีๆอะไรมา สิ่งที่เราควรจะให้คนที่เราควรจะให้ก่อนคนแรกเลยก็คือตัวเรา แต่ทำยังไงได้ ในเมื่อคุณเป็นคนที่เมื่อได้อะไรมาคุณจะให้คนอื่นก่อนเสมอ แล้วนึกถึงตัวเองเป็นคนสุดท้าย จิตวิญญาณของรักษาครูครูบาอาจารย์ภายในอยากจะบอกคุณว่า เมื่อให้คนอื่นเต็มที่แล้ว มันถึงเวลาแล้วนะ ที่คุณจะได้นำสิ่งที่เขาเรียกว่ามันเป็นผลตอบแทนจากคุณที่จากสิ่งที่คุณทุ่มเทพยายามมาน่ะนะคะ มันเหลือล้นแล้วนะเวลานี้มันควรที่จะเป็นเวลาของคุณแล้ว ในการที่คุณจะหันกลับมารักตัวเอง มาใส่ใจตัวเองออ่าไปในที่ที่อยากจะไป ทานในสิ่งที่อยากจะทาน ได้ทำในสิ่งที่อยากจะทำกิจวัตรอันไหนที่แบบเราเคยคิดที่วางแผนอยากจะทำแต่เราไม่ได้ทำเพราะว่าเราเสียเวลาไปทุ่มเทให้กับคนอื่นๆ หรือว่าทำให้กับคนที่เรารักเนี่ย ณ เวลานี้นะคะ ภายในนะคะ จิตวิญญาณของคุณบอกว่ามันถึงเวลาที่คุณควรจะนั่งแท่นนั่งบัลลังก์ได้แล้วค่ะ เฉิดฉายได้แล้วนะคะ รับในสิ่งที่คุณทุ่มเทพยายามมานะคะ เติมเต็มให้กับตัวเองได้แล้วค่ะ มันถึงเวลาที่คุณควรจะได้รับการตอบสนองจากคนอื่นๆ มันถึงเวลาที่คนอื่นๆ ควรจะเขาเรียกว่าหยุดพักการร้องขอจากคุณ แล้วเป็นเวลาที่คุณควรที่จะทุ่มเทแล้วก็ให้รักแล้วก็ใส่ใจเห็นคุณค่าในตัวเองแล้วนะคะ เฉิดฉายมากเลยอะ คนที่เข้ามาดูคลิปนี้ในวันนี้แสดงว่าคุณเป็นคนที่ เคยเจอเรื่องราวอะไรที่มันอาจจะแสนสาหัส หรือว่ามันเป็นสิ่งที่คุณสามารถที่จะ อ่ะ เด้งอีกละ ตกผลึก คุณสามารถที่จะตกผลึกได้แล้วนะคะ ว่าอะไรคือสิ่งที่คุณควรที่จะโฟกัสออกมา เด็กถือไม้เท้าค่ะ อะไรที่มันเป็นสิ่งที่มันเสียไปแล้ว อะไรที่เป็นสิ่งที่ควรที่จะโฟกัส เด็กถือไม้เท้าเนี่ย คือจริงๆแล้วคุณลองนึกถึงเด็กคนหนึ่งนะคะ ที่พอเขามีความคิดอยากที่จะทำอะไรอ่ะ เขาจะไม่กลัวนะคะ เขาจะโฟกัส เขาจะพอโฟกัสเฉพาะสิ่งที่เขาจะทำ สิ่งที่เขารู้สึกว่า อ่า เป็นสิ่งที่จะทำให้เขาเนี่ย ทำ แล้วสามารถที่จะพาเขาไปสู่จุดหมายปลายทางได้ เหมือนเด็กคนหนึ่งอยากที่จะพยายามสอบแข่งขัน ให้เข้าอยู่ในห้องที่ห้อง อ่า ห้องคัด ห้องที่มีการคัดเกรดอย่างเงี้ย เขาก็จะโฟกัสแต่เนื้อหาเรียนรู้หาความรู้เพิ่มเติมนะคะ ทุ่มเทแรงกายแรงใจเพื่อสิ่งนั้น เพราะฉะนั้นจิตวิญญาณภายในของคุณของรักษาครูครูบาอาจารย์ของคุณบอกว่า ณเวลานี้สิ่งไหนก็แล้วแต่ที่ผ่านมาเป็นสิ่งที่คุณแบกรับไว้หลายๆอย่าง อยากที่จะทำอะไรมากมายนะ ณ เวลาเนี้ยของรักษาครูครูบาอาจารย์จิตวิญญาณภายในของคุณบอกว่าจงโฟกัส ในสิ่งที่คุณรู้สึกว่าอยากที่จะทำมากที่สุด และทุ่มเทให้กับมัน นะคะ เป็นเหมือนเด็กที่กำลังออกไปสู่สนามรบไปสู่สนามสอบอย่างเงี้ย เขาจะ ไม่เอาสิ่งที่ไม่จำเป็นไปนะคะ เขาจะคัดเฉพาะสิ่งที่มันจะมีประโยชน์ ต่อเส้นทางของเขา นะคะ เพื่อเดินไปสู่เส้นทางที่เขารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เขาเลือกแล้ว เด็กส่วนใหญ่อะค่ะ พอเลือกที่จะทำอะไรแล้วอะ พอโฟกัสที่จะทำอะไรแล้ว ทุ่มเทเต็มที่เสร็จปุ๊บ ผลออกมาจะเป็นยังไง เขาก็จะยอมรับในสิ่งที่เขาได้เลือกแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นจิตวิญญาณภายในของคุณบอกคุณว่าคุณน่ะเหมาะสมที่จะเป็นคนที่เป็นคนเลือก มากกว่าที่จะเป็นคนที่ถูกเลือกนะคะ ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่คุณควรจะเป็นคนที่มีสิทธิ์ที่จะเป็นคนเลือก นะคะ ทุกๆอย่าง เพราะว่าเส้นทางชีวิตของคุณหลังจากนี้คุณจะเป็นคนที่ต้องภูมิใจในสิ่งที่เลือกและต้องภูมิใจในสิ่งที่ตัดสินใจที่จะทำนะคะ ด้วยตัวเอง จิตวิญญาณภายในของคุณบอกว่าจงเชื่อมั่น จงมี passion การที่เราทำอะไรหลายๆอย่างพร้อมกันนะคะทุกคน มันก็อาจจะดีตรงที่มันอาจจะทำสิบอย่าง อาจจะสำเร็จสี่อย่าง อีกหกอย่างไม่ประสบความสำเร็จ แต่อย่างน้อยก็ประสบความสำเร็จสี่อย่าง แต่คนคนหนึ่งหนึ่งสมองสองมือสองขานะคะ ไม่สามารถที่จะทำอะไรพร้อมกันได้ในเวลาเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นเลยจิตวิญญาณภายในของคุณบอกว่าจงทุ่มเท จงเขาเรียกว่า คัดสรร ทุ่มเท เลือก หรือจัดลำดับความสำคัญนะคะ อะไรที่ควรที่จะโฟกัสทำก่อนนะคะ ทำให้เต็มที่ก่อน เพื่อที่สิ่งที่จะเกิดขึ้นเนี่ย ผลของการกระทำอย่างน้อยมันก็อาจจะมีผลที่ดีมากกว่าการที่ทำอะไรหลายๆอย่างนะคะ เพื่อที่จะหวังเหมือนกับการหว่านแหอย่างเงี้ยค่ะทุกคน หวังที่จะได้ อ่า ปลาเยอะๆ แต่หว่านขึ้นมาพอเอาขึ้นมาสุดท้ายมันอาจจะมีทั้งปลากุ้ง มีเศษซากอะไรต่างๆนานา สู้เราใช้เบ็ดอันเดียวในการที่จะ เขาเรียกว่า ตกลงไปแล้วได้ปลา นะคะ ตัวใหญ่อย่างเงี้ยเลยจะดีกว่านะคะ อ่ะ มาดู จิตวิญญาณภายในของรักษาครูครูบาอาจารย์ของคุณอยากที่จะบอกอะไรกับคุณนะคะ โอ้โห The Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตา เข็มทิศชีวิตค่ะทุกคน หน่อยขอใบขยายอันนี้ดีกว่า เพราะหน่อยมีความรู้สึกว่าที่ผ่านมามันเป็นคล้ายๆกับสิ่งที่ท่านมาบอกว่าอะไรคือสิ่งที่คุณต้องโฟกัส โอเค ออกมาแล้วเอาเลย เนี่ยค่ะ โอ้โห ทุกคนคะ จะบอกเลยว่า Wheel of Fortune เข็มทิศชีวิตกงล้อแห่งโชคชะตาหน่อยเห็นไหม เห็นไหมคะ Three of Wands คือการมองไปข้างหน้า โอ้โห ไพ่วันนี้ห้าใบเป็นอะไรที่ อยากจะบอกเลยว่ามีแต่สิ่งที่ดีๆ คุณจะมีความสำเร็จทั้งในเรื่องของการเงินชีวิตความสุขภายในนะคะ ได้โฟกัสในสิ่งที่ตัวเองต้องการ แล้วคุณดูนี่สิ ทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงไปหลังจากที่คุณมาพบเห็นคลิปนี้ และคุณก็โฟกัสนะคะ อนาคตของคุณอย่างจริงจัง จิตวิญญาณภายในของคุณของรักษาครูครูบาอาจารย์อยากจะบอกคุณว่า เวลานี้ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนแปลงไป คุณกำลังจะมีเส้นทางชีวิตใหม่ที่เป็นของตัวคุณเอง ที่เป็นสิ่งที่คุณได้เลือกได้คัดสรรเพื่ออะไร เพื่อความสุขของคุณในวันข้างหน้าค่ะ บางคนอาจจะกำลังมองหาเส้นทางอาชีพใหม่ บางคนอาจจะมองหาเส้นทางอาชีพเสริมเพิ่มเติม บางคนอาจที่จะกำลังมองหาเส้นทางที่ณปัจจุบันนี้กำลังได้รับความนิยมคือการทำเกี่ยวกับทางโลกออนไลน์ โลจิสติก การ อ่า การต่างประเทศ อย่างเงี้ยนะคะ หรือบางคนอาจจะกำลังคิดอยากที่จะลงเรียนคอร์สอะไรเพิ่มเติม เอ่อ เพิ่มเติม เพื่อที่จะพัฒนาตัวเอง โฟกัสสิ่งที่ตัวเองอยากที่จะทำ เรียนรู้หาความรู้เพิ่มเติม เพื่อที่อะไร เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงอนาคต ทุกคนคะ หน่อยบอกไว้เลยว่าอนาคตของทุกคนนะคะ สามารถเปลี่ยนแปลงได้ทุกวินาที เพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งที่ดีที่สุดคือเราต้อง มีปลายทาง มีจุดปลายทางที่ชัดเจนว่าเราคิดไว้แล้วว่าเส้นทางชีวิตของเราเนี่ยนะคะ อนาคตเราจะอยู่ตรงไหน อนาคตเราต้องการที่จะเป็นแบบไหน แล้วหลังจากนั้นน่ะ เราก็ค่อยมา เขาเรียกว่ามากำหนดเส้นทางที่จะพาให้เราไปสู่เป้าหมายที่เราจุดมันเอาไว้แล้วนะคะ วางมันเอาไว้แล้วนะคะ อู้วันนี้หน่อยอ่านแล้วหน่อยมีความรู้สึกว่าจิตวิญญาณภายในของคุณครูครูบาอาจารย์ของรักษาของคุณอยากจะบอกคุณว่าวันนี้นะคะ ในวันที่ อ่า เขาเรียกว่ามีการดวงดาวมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ปีใหม่ไทยขอให้เป็นฤกษ์งามยามดี ในการที่คุณมาพบเห็นคลิปนี้หน่อยคิดว่าไม่มีอะไรบังเอิญของรักษาภายในจิตวิญญาณภายในของคุณบอกว่าคุณรักคนอื่นทุ่มเทเพื่อคนอื่นมามากพอแล้ว หลังจากนี้จงโฟกัสในสิ่งที่ตัวเองต้องการพัฒนาตัวเองเพื่อการเปลี่ยนแปลงอนาคตของตัวเองให้เป็นคนที่มีความสุข มีความ อ่า มีความอุดมสมบูรณ์ มีความ อ่า เขาเรียกว่า อ่า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวหน่อยอยู่ดีๆหน่อยก็ลืม มีความพราวในตัวเองภูมิใจ มีความภูมิใจในตัวเอง ในเส้นทางทุกๆเส้นทางที่ตัวเองเลือกนะคะ เอาเป็นว่าหน่อยเป็นกำลังใจให้กับคนที่พบเห็นคลิปนี้ น้อมรับพลังงานดีๆนี้ไปนะคะ ทุกคน เดี๋ยวหน่อยไปสวดมนต์แล้วค่ะ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะทุกคน ไปละค่ะ บ๊ายบาย ดีอ่ะ แค่สองใบนี้ก็เลิศแล้ว พอมีใบนี้มาการันตียิ่งเลิศเลยอ่ะ อ่ะ ไหนลืมบอกไป ใครฟังมาถึงตอนท้ายนี้พิมพ์คำว่า อืม ความอุดมสมบูรณ์จากภายในสู่ภายนอก ความอุดมสมบูรณ์จากภายในสู่ภายนอก น้อมรับพลังงานดีๆนี้ไปนะคะ โอเคค่ะทุกคน ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย